อ่ะมาดูการวัดแบบกาวปัก จับด้านล่างนะฮะ ขันอัดเอ้ยขันออกก่อนนะฮะ เราสนใจแต่ด้านล่างด้านด้านบนเราไม่สนใจนะฮะ เราสนใจแต่ หลักที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ อ่า อันนี้ก็คือตัว เครื่องวัดแบบ ปักหลักนะฮะ ทดสอบแบบปักหลัก เมื่อกี้ทำการทดสอบแบบ ลูปนะ แบบลูป ก็ไปแนวทางเดียวกันนะฮะ สีเหลืองนี่สิบเมตร สีแดงขยับไปอีกเป็นสิบห้าเมตร เราก็ mark วัด mark ไว้ ก็คือเทปสีดำก็คือระยะสิบห้าเมตรเป็นแนวเดียวกันแนวตรง อ่ะทีนี้เราจะ ทำการทดสอบละ เป็นแนวเดียวกันนะครับเป็นแนวเดียวกัน strength ทำอะไรบ้าง อันดับแรกก็ทดสอบแรงดัน Earth Voltage ว่ามีอะไรมามีปัญหากับการวัดไหมแรงดัน โอเคทดสอบไปแล้ว แรงดันเป็นจูลโอเค ต่อไปก็ทดสอบ ค่าความต้านทานดินของหลักดิน โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการทดสอบ ตรวจวัดค่าความต้านทานดินของหลักดิน กับหลักดินตรงนี้จะเป็น หลักดินของตัว ระบบป้องกันฟ้าผ่า ในส่วนของ Earth Electrode ในเรื่องของตัวระบบป้องกันฟ้าผ่าก็จะเป็น เขาเรียกรากสายดิน ครับ รากสายดิน อของตัวระบบป้องกันฟ้าผ่า มาตรฐานวสท ซึ่ง เอามาจาก ไอ อี ซี ก็ กำหนดว่า ถ้าเป็นไปได้ <laughs> ถ้าเป็นไปได้นะฮะ ถ้าวัดด้วยเครื่องมือความถี่ต่ำ ก็ ค่าความต้านทานดิน ของรากสายดินเนี่ยเป็นไปได้ก็ต่ำกว่าสิบนะครับ มาตรฐานป้องกันฟ้าผ่าก็ไม่เน้นในเรื่องของค่าความต้านทานสักเท่าไหร่นะแต่แต่แต่เน้นในเรื่องของรูปแบบมากกว่า รูปแบบ โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการ ในส่วนของ วัดค่าความต้านทานดินแบบแบบแบบกาวปักเนี่ยเขาเรียกกราวปัก กราวกราวหรือ earth นะ เครื่องนี้ก็จะเป็นเคียวริสึใช้กันทั่วไป โอเคก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆหลักการอะไรต่างๆเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกที พอดีจะ ได้ส่ง คลิปไปทางไลน์ได้จะได้ไม่ยาวเกินสี่นาทีก็ขอจบเท่านี้ก่อนครับ